สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปีสองสี่เจ็ดห้าสำหรับคลิปนี้ผมเต้พระแก้วเอ็กซ์เพิร์ทแอดมินกลุ่มเหรียญนะครับจะมารีวิวเหรียญพระแก้วมรกตนะครับเนื้ออัลปาก้าบล็อกร้านทองฮั้งเตี้ยนเซ้งนะครับบล็อกร้านทองฮั้งเตี้ยนเซ้งนะครับที่ผมได้ทำสารบัญไว้ให้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเก้าพิมพ์เก้าบล็อกนะครับในทั้งเก้าพิมพ์เก้าบล็อกเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับที่เป็นชื่อเดียวนะครับจะเป็นอัลปาก้าและที่เป็นสองชื่อจะเป็นเนื้อเงินนะครับส่วนประดิษฐ์ฮั้งเตี้ยนเซ้งที่ปั๊มด้านหลังสองชื่อนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับส่วนที่เป็นชื่อเดียวนะครับที่เราได้พบเจอกันจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับฮั้งเตี้ยนเซ้งที่เป็นชื่อเดียวนะครับย้ำนะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้าแต่ที่เป็นสองชื่อสุวรรณประดิษฐ์และฮั้งเตี้ยนเซ้งปั๊มอยู่ด้านหลังในเหรียญเดียวกันจะเป็นเนื้อเงินนะครับไปดูเหรียญจริงกันได้เลยนะครับรับชมเหรียญจริงกันนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับเหรียญที่เป็น ปั๊มชื่อเดียวว่าฮั้งเตี้ยนเซ้งนะครับคือเหรียญนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อเดียวแบบนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับและส่วนที่เป็นสองชื่อ สุวรรณประดิษฐ์แล้วก็ฮั้งเตี้ยนเซ้งสองชื่อแบบนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้าแล้วก็ ดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับไปดูที่เนื้ออัลปาก้านะครับ ฮั้งเตี้ยนเซ้งนะครับเป็นชื่อของบล็อกร้านทองนะครับจะมีอยู่กันเก้าพิมพ์เก้าบล็อกนะครับส่วนที่ผมเอามารีวิวนี่ก็จะเป็นหนึ่งในเก้า เก้าบล็อกเก้าพิมพ์นะครับ อ่านี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหลายหน้านะครับมีหลายหน้าหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับเก้าพิมพ์นะครับเก้าพิมพ์เก้าบล็อกเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องฉลององค์งานระดับล้านทองนะเขาจะแกะมาค่อนข้างละเอียดปานีตนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับด้านในเป็นอัลปาก้าด้านนอกก็เป็นนิกเกิลนะครับ สมัยนั้นเขาจะเรียกว่าเนื้อแก้วขาวนะครับ ก็ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับดอกไม้คมชัดลึกนะครับนี่นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงแบบนี้นะครับดอกไม้คมชัดลึกนะครับ มีมีทำเก๊ออกมาแล้วนะครับก็งานยังไม่งานยังไม่โอเคงานยังไม่ไม่คล้ายคลึงไม่ไม่ไม่เหมือนนะครับงานยังห่างอยู่นะครับสำหรับบล็อกร้านทองฮั้งเตี้ยนเซ้งที่เขาทำเก๊มานะครับ นี่นะครับขอบตัดจะเรียบแบบนี้นะครับ ขอบตัดกระบอกนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังปั๊มชื่อเดียวนะครับปั๊มชื่อเดียวแบบนี้นะครับปั๊มชื่อเดียวแบบนี้ก็ให้รู้ไว้เลยนะครับนี่คือเนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้า ปั๊มว่าฮั้งเตี้ยนเซ้งแบบนี้นะครับฮั้งเตี้ยนเซ้งฮั้งเตี้ยนเซ้งก็คือร้านทองนะครับย้ำอีกทีนะครับบล็อกร้านทองนะครับมีอยู่ด้วยกันเก้าพิมพ์เก้าบล็อกนะครับ นี่นะครับฮั้งเตี้ยนเซ้ง ลองไปย้อนดูสารบัญที่ผมทำไว้นะครับผมทำไว้แล้วนะครับรวบรวมทั้งหมดทุกบล็อกทุกพิมพ์ของฮั้งเตี้ยนเซ้งไปเลยนะครับ ยันด้านหลังเป็นยันมักมีองค์แปดนะครับ ยันมักมีองค์แปดแบบนี้นะ ลึกหนาคมชัดผิวเหรียญเรียบตึงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็ไปชม เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะ เป็นสองชื่อนะครับ อย่างนี้นะเนื้อเงิน เนื้อเงินจะมีชื่อสุวรรณประดิษฐ์มาด้วยนะครับสุวรรณประดิษฐ์ นะครับสุวรรณประดิษฐ์ แล้วก็ฮั้งเตี้ยนเซ้ง นี่นะครับ สองชื่อจะเป็นเนื้อเงินนะย้ำอีกทีนะครับชื่อเดียวจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับก็ในคลิปนี้ ก็จะโฟกัส บอกว่าชื่อเดียวเป็นอัลปาก้าสองชื่อเป็นเนื้อเงินนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับสองชื่อหายากสุดใน เนื้อเงินบล็อกสองชื่อนี่หายากและนิยมสุดในบล็อกไทยนะครับ ดูจากปลายพระเกศาลงมานะครับ จะ เหมือนคล้ายเปลวเพลิงนะครับลู่ๆมนๆแบบนี้นะครับนี่นะครับหน้าตาจำไว้เลยนะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้จะมีทั้งเนื้ออัลปาก้าด้วยนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าพิมพ์ธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อเงินที่ไม่มีชื่อด้วยครับหน้าแบบนี้นะครับ จะมีทั้งบล็อกสองชื่อนะครับแล้วก็บล็อกเนื้อเงินที่ไม่มีชื่อแล้วก็เนื้ออัลปาก้าด้วยนะครับหน้าแบบนี้จำไว้นะครับ อันนี้เป็นการแชร์ความรู้นะครับไม่มีเพจไหนนำมาแชร์นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับหน้าแบบนี้นะจำไว้นะครับ ผิวเหรียญเนื้อเงินจะเรียบตึงนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวด้านหลังผมจะส่องให้ดูว่าเขาจะมีเส้นขนแมวด้วยนะครับด้านหน้าบางทีถ้าเหรียญไหนชัด จะมีขนแมวด้วยนะครับ ดอกไม้คมชัดลึกแบบนี้เหรียญนี้มีประกายทองลุ้งม่วงบางๆนะครับ นี่นะครับ อ่ะพอได้เนาะเนี่ยดอกไม้จะคมชัดแบบนี้นะแล้วก็เหรียญเหรียญจะเรียบตึงมากๆนะครับ ผิวเหรียญนะครับสังเกตผิวเหรียญเรียบตึงนะครับก็จะมีเส้นขนแมวบางๆลายๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ โอเคไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันต์มมีองค์แปดเหมือนกันนะครับนี่นะครับหนาลึกคมชัดนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงอย่างเงี้ยถ้าส่งถ้าคนดูพอพระเป็นพอมีเบสิกนะครับเห็นเหรียญเรียบๆตึงๆแบบนี้ก็จับได้แล้วนะครับจริงๆจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ พระแก้วดูง่ายนะครับเหรียญพระแก้วดูง่าย แต่เก๊เก๊ทำเริ่มทำมาเยอะแล้วนะครับเหรียญพระแก้วสองสี่เจ็ดห้าบล็อกสองชื่อนะครับ งานทำมาเยอะแล้วแต่ว่างานยังไม่ค่อยโอเคนะครับไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยคล้ายนะครับ แต่ก็ออกบัตรรับรองผ่านกันนะครับผ่านหลายสถาบันนะครับงานทำเก๊มานะเขาจะทำเก๊แบบฟอร์มว่าเป็นฟอร์มพระเก่านะครับพระใช้พระล้างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปออกบัตรผ่านกันนะครับ แต่ดูเหรียญจริงไว้นะครับนี่เหรียญแท้ดูง่ายๆสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับดูนะครับสุวรรณประดิษฐ์นะครับ ฮั้งเตี้ยนเซ้ง นี่นะครับ นี่นะครับสุวรรณประดิษฐ์ ฮั้งเตี้ยนเซ้ง แบบนี้นะครับ ดูให้ที แบบนี้นะครับดูไว้นะครับผิวเหรียญเรียบตึงแบบนี้นะครับอ่ะสองชื่อจะเป็นเนื้อเงินเนาะผมเอาเอาต่อย้ำให้ฟังอีกทีสองชื่อจะเป็นเนื้อเงินแล้วก็ ส่วนที่เป็นชื่อเดียว ฮั้งเตี้ยนเซ้งจะเป็น เนื้ออัลปาก้านะครับ เนาะ ย้ำให้ฟังอีกทีนะครับชื่อเดียว ชื่อเดียวฮั้งเตี้ยนเซ้งแบบนี้นะครับมีเก้าพิมพ์เก้าบล็อกนะชื่อเดียวแบบนี้เก้าพิมพ์เก้าบล็อกแล้วก็ ชื่อเดียวแบบนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ในชื่อ นะครับชื่อเดียวแบบนี้นะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ และส่วนที่เป็นสองชื่อจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับสองชื่อสุวรรณประดิฐ ฮั้งเตี้ยนเซ้งแบบนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับก็แชร์ความรู้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้า มีความรู้อะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะนำมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปกันมานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ